สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อคราวที่แล้วยายเพ็ญก็มาด้านหลังนี้ค่ะมันเป็นรั้ว เป็นเขตของรัฐบาล ยายเพ็ญมาเก็บผักกูดแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ในเขตรัฐบาลฝั่งโน้นของรั้ว เก็บไม่ได้ค่ะ เข้าไม่ถึง ถ้าเก็บได้ก็จะเก็บ ทีนี้ยายเพ็ญเก็บด้านนอกรั้วนี้ มันมีแต่มันไม่เยอะเหมือนข้างใน ที่ยายเพ็ญมาวันนี้ ความจริงน่ะ จะมาฝังโคนของผักกูด มันขึ้นมาค่ะ มันงอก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  มันเป็นโคนอย่างนี้ มันงอกออกมา แล้วโคนมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ บางโคนอ่ะ มันหลุดออกจากดิน ออกจากพื้น ยายเพ็ญสงสารมันนะคะ กลัวว่ามันจะตาย กลัวว่ามันจะวาย วันนี้ยายเพ็ญก็เลยจะมาขุดดินแล้วก็ฝังมันลงไป เวลาฝนตกมา มันก็จะออกรากออกยอดให้เรากินต่อไป คือยายเพ็ญก็ไม่มีอะไรที่จะปลูก ไม่มีเสียม มีอะไรที่บ้านยายเพ็ญก็เอามา อันนี้เป็นไขควงค่ะ เอามาเผื่อว่าขุดดิน ขุดดินทำให้มันซุยๆ แล้วก็ที่โกยดินยายเพ็ญก็เอาช้อนค่ะ เอาช้อนมา <laughs> โกยโกยโกยให้มันเป็นหลุม แล้วเดี๋ยวจะเอาโคนมันลงไปข้างล่าง ไปดูกันค่ะว่ายายเพ็ญทำยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหากมีผักกูดมันขึ้นมาใหม่ ให้ยายเพ็ญเก็บ ยายเพ็ญก็จะเก็บค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ผักกูดใหม่ๆหวานๆ เอาไปแล้วก็เอาไปผัดอ่อนๆ กินเดี๋ยวนั้นเลย วิตามินล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อเลยค่ะผัก ไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะทำให้ชมค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะให้ดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นโคนของผักกูด ถ้าไม่ดูแลเดี๋ยวมันก็ตายค่ะ อันนี้กำลังออก อันนี้เป็นโคลนผักกูดมันนั่นเลยค่ะ มันคลอนมากเลย ยายเพ็ญก็กะว่า เดี๋ยวจะลองดึงดูค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ดูแลมันมันก็ตายค่ะเพื่อนๆ จะลองเอามันขึ้นมา เพราะว่านี้มันไม่เกิดเลยค่ะ มันไม่ขึ้นเลยค่ะ ลองแกะดูเนาะ ไหนลองดูสิขึ้นไหม เอ้ย โอ้ อันนี้มันตายสนิทเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สงสารมัน อันนี้มันตายไม่ มันไม่เหลือเลยค่ะ ลองเอาออกดูค่ะเพื่อนๆ ออกดูว่ามันเหลือไหม ไม่เหลือเลยค่ะ มันขึ้นมาสูงแล้วมันก็จะตายอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ สงสารมัน เดี๋ยวยายเพ็ญให้ดู มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลามันโตมันก็จะโผล่ขึ้นมา มันจะสูงไปเรื่อยๆ จะสูงไปเรื่อยๆ แล้วก็โคนมันก็จะเริ่มหลุดออกจากพื้นอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อโคนมันเริ่มหลุดออกจากพื้น มันก็จะ รากมันตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะไม่ถึงพื้นดิน แล้วมันก็จะดูดอาหารไม่ได้ ยายเพ็ญกะว่า จะขุด หลุมแล้วก็ฝังมัน แต่จะดูไอ้ที่มันขึ้นมาเป็นโคนอย่างนี้ค่ะ อันนี้มันก็เหมือนกับว่าจะตายแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ มันใกล้จะตายแล้ว เดี๋ยวยายเพ็ญจะฝังมันดีไหมเนี่ย โคนใหญ่มากเลย เดี๋ยวคอยดู อย่างนี้เลยค่ะ มันขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้มันก็เหมือนกับว่ามันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ ไม่ มันตายแล้วค่ะ มันตายสนิทเลย เนี่ยค่ะ มันตายสนิทเลย เดี๋ยวจะลองเอานี้แงะดูจะได้ไม่เจ็บมือ เห็นไหมคะอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ มันตายสนิทเลยค่ะ ยายเพ็ญอยากจะฝังมัน อย่างนี้ค่ะ มันก็จะตาย อุ้ยยังเขียวอยู่ข้างในยังเขียวอยู่เลยค่ะ นิดเดียว ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะฝังมัน จะขุดแล้วก็ฝัง มีหลายตอมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะดูแลมัน นี่ก็ตอหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกับว่ามันผุแล้ว อันนี้ไม่เหลือเลยค่ะ ดู เป็นฝุ่นกระจายเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เหลือเลย นี่ ตายแหงแก่เลย ดูดูดู โอ้ย ถ้ามันจะ นี่ มันจะให้มันขึ้นได้ยังไง ตายแหงแก่เลย เป็นฝุ่นเลยค่ะ อันนี้ก็ใช่ตอหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ดูสิว่ามันจะมีชีวิตชีวาไหม โอ้โห ดูไม่มีชีวิตชีวาเลยอะ นี่ไม่มีชีวิตชีวาเลย ปีที่แล้วมันโอ้ย <laughs> โอ้เอามันออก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  ไอ้ที่โคนๆเนี่ยมันตายแล้วค่ะผักกูด เดี๋ยวเป็นจะ ฝังอันนี้ดีกว่าไอ้ที่มันมีชีวิต อันไหนไม่มีชีวิตยายเพ็ญก็จะไม่ฝังมันค่ะ ดูต้นนี้สิคะ ดูต้นนี้ อันนี้มันไม่งาม อันนี้มันขึ้นมาสูงมากเลยค่ะ สูงจากดินแล้วมันก็จะ ตายแล้วค่ะเพื่อนๆนี่จะตายแล้วยายเพ็ญจะเอามันออก ก็จะฝังใหม่ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่โตแล้วค่ะ ดูมันแกรน เออ เอาขึ้นมา เออ ดูรากมันค่ะเพื่อนๆ มันขึ้นมาสูงเลยค่ะ สูง สูงกว่าดินเยอะเลยค่ะ แล้วรากมันก็มีแค่นี้ เดี๋ยวยายเพ็ญจะฝังมัน นี่ก็ตาย ต้นเล็กๆเองตายละ เอ้ย น่าสงสารมัน ตายแล้วค่ะเพื่อนๆ เสียดายมัน โกยมันอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ โกยดินแล้วก็ เอาเครื่องมือของเราที่มีอยู่ขุดเข้าไป ต้นนี้นะคะ มันขึ้นมาสูงมากแล้วยายเพ็ญจะฝังมัน มันจะได้โตให้เรากิน มันยังมีชีวิตอยู่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าผักกูดน่ะ ถ้าไม่รู้แหล่งมันมันจะหายากมากเลย อุ้ย ขุดไม่ลึกพอค่ะเพื่อนๆ ต้องขุดให้มันลึกๆกว่านี้หน่อย ถมดินเข้าไป <coughs> ขอโทษทีค่ะ นี่ค่ะ ฝังมัน ไม่ใช่ฝังมัน ฝังต้นเฟิร์น ผักกูดค่ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้รากเยอะหน่อย ดูรอยมันขึ้นสิคะ มันขึ้นมาสูง แล้วต้นมันก็จะตายไปเรื่อยๆค่ะ ตามที่บอก เดี๋ยวยายเพ็ญจะ ขุดดินแล้วก็ ฝังมันลงไป ก็จะทำเยอะๆค่ะเพื่อนๆ โอ้ต้องใส่ถุงมือ นี่ตายสนิทเลย ตายสนิทเลยค่ะอันนี้ ตายสนิทตายเป็นผุยผงเลยค่ะเพื่อนๆ แต่นี่ยายเพ็ญจะโกยขึ้นอันนี้ค่ะ โกยขึ้นแล้วก็ฝังลงใหม่ ขุดยากจังเลย โอ้ย ข้างล่างมันเป็นหินเนาะ อุ้ย ขุดจนช้อนงอหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นช้อนเงิน <laughs> เป็นช้อนเงิน ขอโทษทีจ้ะ เพราะว่ามันไม่มีเสียม ฝังให้มัน ลึกๆค่ะเพื่อนๆจะอยู่อีกหลายๆปี อยู่ให้เราเก็บ ก็จมลงไปหน่อย เดี๋ยวจะเริ่มเก็บผักแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝังได้หลายหน่อแล้ว มันเหนื่อย มันไม่มีเสียม มันขุดยากค่ะ มันไม่มีเครื่องมือขุดดิน ได้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บผักดีกว่าเนาะ นี่มันหลายต้นเยอะ หลายมากเลย หลายต้นมากเลยที่มันลอยขึ้นบนดิน พอแล้วค่ะ เดินก็ต้องระวังค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันกำลังออกนะจ๊ะ เก็บไปต้นละยอดสองยอดก็พอเนาะ เพราะว่ามันจะได้ไม่วาย นี่ก็กอดกันหลายหน่อ โอ้ย ออกเยอะอยู่ เวลามันออกมันก็จะออกแข่งกันกินไม่ทันเลยค่ะเพื่อนๆ พอเลยค่ะ ต้นนี้ นี่ก็จะแซมกันออกอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ อย่างเงี้ยค่ะ เอ้ย ต้นตำแย อันนี้หน่อใหญ่แล้วค่ะ หน่อออกมาเยอะแล้วเนี่ย เก็บสักหน่อย ป่าผักค่ะกำลังงามเลยค่ะ โตแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ยายเพ็ญเก็บเมื่อคราวที่แล้ว เอาไว้สองยอดโตแล้วค่ะ จะเอาไม่เอาดี อุ้ย เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ เยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะขอเก็บสักหน่อย เอาต้นละยอดเนาะ นี่ก็เอาสักต้นหนึ่ง นี่ก็เอาสักต้นหนึ่ง อันนี้กอนี้หลายยอดอยู่ค่ะเพื่อนๆ เออต้นหญ้าโอ้ย เยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะเอาสัก อุ้ย ต้นตำแยเนาะ ต้องดูค่ะ เพราะตำแยมันเยอะ เอ้ย เอาอ่อนๆเนาะข้างใน ข้างนอกเอาไว้ให้มันโต แล้วก็ อุ้ยตำแยมันตอดมือยายเพ็ญ นี่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ อุ้ย เยอะอยู่ค่ะ วางไว้ก่อน นี่ก็ เก็บแป๊บเดียวก็ได้หลายยอดแล้วค่ะเพื่อนๆ เอายอดไหนดี มันกรอบจริงๆเลย อุ้ย ยายเพ็ญกะว่าจะไปอีกที่หนึ่งสงสัยไม่ได้ไปแล้วค่ะ เพราะว่ามัวแต่มาโกย ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นแก่มัน อุ้ย หน่อมันร่วง ตั้งแต่คราวที่แล้ว อ๋อ เก็บข้างในมันเนาะ นี่ ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่มันก็กำลังจะออก โอ้ พอออกแล้วมันก็จะแก่ไวมากเลยค่ะเพื่อนๆ จะกินไม่ทัน นี่ค่ะก้อนนี้สองอัน อันนี้จะเก็บสัก อุ้ย อุ้ย ดูอันนี้สิคะเพื่อนๆ อวบ อวบน่าดูเลยค่ะ โอ้ย นี่ นี่ก็กำลังขึ้นนี่ กำลังกอดกันอยู่นี่ แต่ยายเพ็ญจะเอาอันนี้ค่ะ โอ้ย พอกินค่ะวันนี้ ทีเดียว อันนี้ก็ต้นยาวแล้วค่ะ ยายเพ็ญจะเอาตรงต้นอ่อนๆมัน นี่ เหลือไว้ เขาบอกว่าให้เหลือไว้ ยายเพ็ญก็เหลือไว้ คราวที่แล้วนี่บางต้นนี้มันเก็บหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันออกใหม่แล้วก็ยายเพ็ญก็กลัวไม่อิ่ม <laughs> เก็บหมดเลย <laughs> อันนี้ก็จะเอาแต่ตอใหญ่ๆมัน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย อ่อนๆ เอ๊ะ เก็บนี่อีกอันหนึ่ง พอละ ไปดูตออื่น ดูนี่สิคะเพื่อนๆ อุ้ย ตอนี้มันขึ้นมาสูงจากดินเยอะเลย กลัวมันจะตายจังเลย เนี่ย โอ้ ไม่มีเสียม ถ้ามีเสียมก็จะขุดฝังมัน อันนี้ก็ใหญ่ อวบมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ ดึงมันนะ โอ้ย ไว้สองก้อน <laughs> ไม่สองก้อนสองกอ สองต้น <laughs> นี่กอหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ ได้เยอะเหมือนกันค่ะ เอาอันนี้ไปด้วย เอาไปด้วยสักยอดหนึ่ง อันนี้อยู่ตรงรั้วพอดีเลยค่ะเพื่อนๆนี่มันอวบ อวบมาก ไม่เอาก็ไม่ได้ค่ะ มันชอนกันออกมาข้างใน บางที่คนอื่นเขาเก็บมันไม่รก แต่ที่ตรงนี้มันรกค่ะ มันต้องแหวกหาค่ะ เนี่ยขึ้นมาเยอะเลยนี่ กลัวมันจะตาย ดูนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้ยายเพ็ญก็เก็บแล้ว ลอยเก็บแล้วเมื่อคราวที่แล้ว เยอะเลยค่ะโอ้ยถุงพลาสติกใครเขาเอาถุงพลาสติกมา ทิ้งเขาห้ามทิ้งถุงพลาสติก เพราะว่ามันทำลายยาก เขาห้ามทิ้งเลยแหละ นี่ก็งามค่ะ เพื่อนๆนี่ เก็บในมันเนาะ เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ อันนี้ก็ไว้ เยอะอยู่พอได้กินอยู่ค่ะ อันนี้ยาวแล้ว ยาวก็เอาตรงไปปลาย